นโมมิพุตะเตชะสารตานตาญาธรรมมิกาเตจะปัสสิติปัสสิทธวานารายปารมิสุราสิทธิพรหมมาจะอินทาจะจตุโลกาธรรมพิรักกาสมมุทา ผู้ตุ่มงำคาจะสารมพระใจยาปาสีที่เปาวันตุเตใจยชายชัยชายทอรณีทออรณีอุทาทิอุทาทินาทินาทีใจยชาชัยขาขะคนล,ละตลละนิใสนิไรใสเส,สนนเมรุราชะพลน नो रची चयचयकम्पि नमोमे पुते च सरतनतयथम्मिकाते च पशीति वा สุราสีทิพรมมาจะอินท่าจะจาตุโลกหาทมปีรักกากาสมุทาผู้ตุ้งขำฆ่าจะสารัมผาใจยาปาสีทิภปาวันตุเตจัยยาใจยาทอรณีทออรีอุทาทีอุทาทีนา ที่นาทีชัยาชัยาขคนล,ละตนล,ละนิสัยนิไรใสเส,ส้นนเเมรุราชจะพน โนราิีชัยชัยคัมภีนโมมิพุทธเตจะสาราตนตายธรรมมิกาเตจปสสีธิปสีติวานารายาปารมิสุราสีติพรหมาจะอินทาจจตุโลกาคัมภี ราคาคหาสมุทาผู้ตุงมขังข้าจะสารัมภาใจยาปาสี य य ิทิปาวันตุเตใจยาใจยาทอรณีทอราณีอุทาทิอุทาทินาทินาทีใจยาใจยาคาคลลาตุลลนณีใสนิไรใสเสนนาเม ปุราชจะพ้นโนราตีชยชยคัมพีนะโมมีพุทธเตชะสารตาณตยาธรรมมิกาเตเจปสสิติปัสสิเทวานารายปารมิ สุราสีทิพรมมาจะอินท่าจะจตุโลกะคำพิรักกะสะมุทาผู้ตุงงคงข้าจะสารัปใจยาปสิทิปาวันตุเตใจยาใจยาทอรณีทอรณีอุทาธิอุทาธินา ที่นาที่ชัยยาชัยยาคะคนล,ละตนล,ละนิสัยนิไรใสยเสนเนมรูราชพนนอรทีชัยยาชัยยาคำพี